สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน หากท่านชื่นชอบข่าวสารบ้านเมือง ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แชทหลุดสสพลังประชารัฐซัดเดือดสามารถทำพรรคปั่นป่วนจ่อคุยบิ๊กป้อมเคลียร์ปัญหา 29 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานจากพรรคพลังประชารัฐว่า จากกรณีที่นายสามารถเจนชัยจิตวณิชสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเริ่มเคลื่อนไหวในลักษณะเชิงตำหนิการทำงานของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและเผยแพร่เพลงที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้เข้ากับกระแสของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา องคมนตรี ทำให้บรรยากาศในกลุ่มไลน์สสของพรรคที่มีสมาชิกอยู่ประมาณ 40 คน วิพากษ์วิจารณ์ดุเดือด โดยเนื้อหาที่สสส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือไม่เห็นด้วยกับท่าทีของนายสามารถ ยกตัวอย่างเช่นพวกเราทุกคนเป็นสสที่ผ่านเลือกตั้ง จะไม่ยอมเดินตามคนนี้ วันนี้ปล่อยให้บุคคลภายนอกมาชักจูงกำหนดทิศทางในพรรคถือว่า เป็นเรื่องไม่ถูกต้องเนื่องจาก2สัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวสารของพรรคที่ออกไปสู่ภายนอกมีแต่ชื่อของนายสามารถและอดีตสสสอบตกที่เข้ามาใหม่ตลอด ทำให้การทำงานของสสในสภาที่พยายามยกระดับพรรคสร้างผลงานให้กับพรรคนโยบายของพรรคหรือทิศทางของพรรคหายไปหมดเราจะเดินตามพวกสวะมานำเราหรือ จะไม่ทนให้พวกนี้มาทำลายพรรคที่พวกเรานั้น ก็ตั้งมาอีกต่อไป ไม่อยากให้ใครก็ไม่รู้คนที่ไม่เคยทำประโยชน์ให้กับพรรคมาแสดงตนเป็นตัวแทนของพวกเรา สามารถเป็นใครรู้จักสสหรือไม่ พรรคจะเละเพราะพวกนี้น่ะ เอาอะไรไม่รู้มาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายเต็มพรรคไปหมด ทำอะไรไม่เคยถามความเห็นสส อย่าให้คนที่ไร้ความคิดไร้สติปัญญามากำหนดอนาคตทางการเมืองให้กับพวกเราเลยก่อนที่พรรคมันจะเละไปกว่านี้ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากนั้นสสบางคนแสดงความเห็นไม่พอใจต่อเพลงที่นายสามารถนำมาเผยแพร่ในส่วนของนโยบายบัตรประชารัฐที่เป็นนโยบายหลักของพรรคแต่กลับถูกทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่า เป็นนโยบายที่เดินตามพรรคการเมืองอื่นทั้งที่เรานั้นเป็นคนกำหนดนโยบายนี้เอง ทั้งนี้สสบางคนระบุว่า ในวันที่ 30 กรกฎาคมที่จะมีการประชุมพรรคจะขอคุยกับพลเอกประวิตรให้รับทราบว่าทุกคนยืนเคียงข้างพลเอกประวิตรแต่สถานการณ์พรรคแนวทางพรรคควรจะขับเคลื่อนโดยสสและกรรมการบริหารพรรคที่รักพรรคนี้เป็นหลักความคืบหน้าล่าสุด ขับพลังประชารัฐพ้นพรรคร่วมทักษิณแตกหักประวิตร สถานการณ์ทางการเมืองในวันที่ 14 สิงหาคม 2567 อยู่ในช่วงวัดเหลี่ยมเฉือนคม เดิมพันของพรรคก้าวไกลลุ้นคำวินิจฉัยยุบหรือไม่ยุบพรรค เดิมพันชะตาของเศรษฐาทวีสินจะได้อยู่บนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่ ทั้งสองคดีอยู่ในมือของศาลรัฐธรรมนูญ โดยผลของคำวินิจฉัยมีคนได้มีคนเสีย ที่สำคัญมีใครบางคนแอบหวังจะสานฝันของตัวเองให้สมหวังนั่งเก้าอี้ประมุขฝ่ายบริหาร แม้ที่ผ่านมาบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเลือกเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านป่าเพื่อหลบร้อนทางการเมืองเพราะรู้สัญญาณว่า หากเคลื่อนแรงจะอันตรายกับสถานะพรรคร่วมรัฐบาลของพลังประชารัฐ ทว่าคดียุบพรรคก้าวไกลคดีคุณสมบัติเศรษฐาที่ช่างเหมาะเจาะ ตัดสินในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเป็นหมากบังคับเดินสำคัญบิ๊กป้อม หากจะเอาชนะเอาจริง ไม่มีโอกาสไหนจะเหมาะเท่านี้แล้ว มีกระแสข่าวว่าการปรากฏตัวของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายทุนการเมืองผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของพรรครวมไทยสร้างชาติ ร่วมก๊วนกอล์ฟ9หลุมที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาต้องการส่งสัญญาณไปบอกบิ๊กป้อมว่า3พรรคร่วมรัฐบาลจับกันแน่นไม่มีเกมพลิก หากมองให้ลึกปฏิญญาเขาใหญ่มีเพียงเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติขาดพลังประชารัฐไปเพียงพรรคเดียว แถมภาพที่ปล่อยออกมามีการมองว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตั้งใจให้หลุดโพสต์สตอรี่ก่อนใครเพื่อน ขณะเดียวกันมีกระแสข่าวเบอร์หนึ่งขุนพลของพรรคพลังประชารัฐเริ่มปฏิบัติการทาบทามงูเห่าสีส้มแล้วหวังจะกอบกวยมาให้ได้เยอะที่สุด ตัวอยู่ที่ 60-70 คนแถมยังทาบทามไปยังสสพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองมีสสพรรคร่วมรัฐบาลบางคนถูกดีลให้ช่วยโหวตหากมีการโหวตนายกคนใหม่มีสสบางคนตอบปฏิเสธแต่ก็มีสสหลายคนแบ่งรับแบ่งสู้รอให้มีการเมืองนั้นเกิดสถานการณ์พิเศษขึ้นมา อย่างไรก็ตามพลังประชารัฐถูกจับจ้องว่าเป็นคนที่เคลื่อนไหวดูดสสงูเห่าสีส้มและสสพรรคร่วมรัฐบาลทำให้เกิดเดิมพันยิ่งสูงลิบหากบิ๊กป้อมปฏิบัติการสำเร็จจะเป็นจุดพลิกให้กลับเข้าสู่เก้าอี้อำนาจ แต่หากบิ๊กป้อมเดินเกมพลาดไม่สามารถพลิกฟ้าคว้าดาวมาได้พลังประชารัฐอาจจะเดินมาถึงจุดจบทางการเมือง สิงหาเดือดจตุพรพร้อมลุยทักษิณม็อบคปท.โหนเพลงคิดถึงลุงตู่ พักยกก่อนรุกใหญ่จตุพรนัดหมาย สิงหาคมนี้ฟ้าเปลี่ยนสี ปลุกผี ระบอบทักษิณภาค2 ปีกอนุรักษ์โหนเพลงคิดถึงลุงตู่ เข็นแม่ทัพตู่ออกรบ ม็อบคปท.เว้นวรรครองานมหามงคล ผ่านพ้นไป คาดปลายสิงหาลงถนนอีกรอบ รอจังหวะทักษิณได้ใบบริสุทธิ์ ขยับเคลื่อนการเมืองเต็มตัว ทนายนกเขา นิติธรล้ำเหลือ และจตุพรพรหมพันธ์ในนามคณะหลอมรวมประชาชน นั่งจัดรายการวิเคราะห์การเมืองผ่านสื่อออนไลน์ Peach TV มานานนับปี เตรียมขยับออกสู่ท้องถนนในช่วงเดือนสิงหาคม 2567 จริงๆแล้วทนายนกเขาและตู่จตุพรนั้น ได้ส่งคนสนิทพิชิตชัยมงคล และนัสเซอร์ ยีหมะ จัดการชุมนุมเซฟกระบวนการยุติธรรม กรณีทักษิณชินวัตรไม่อยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาล ล่าสุดเครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.และกองทัพธรรมได้ยุติการชุมนุมชั่วคราวเพราะเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนมหามงคล สาเหตุที่ม็อบคปท.และแนวร่วมปักหลักอยู่ยาวนานหลายเดือนเพราะ ม็อบกองทัพธรรมนำโดยหมอเขียวหรือใจเพชรกล้าจนเป็นกำลังใจเป็นกำลังหลักในการพักค้าง จุดเด่นของกองทัพธรรมคือมวลชนมีวินัยอดทนและไม่นิยมความรุนแรงปักหลักอยู่ได้อย่างยาวนานแต่ไม่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบังเอิญจังหวะนี้มีกระแสเพลงคิดถึงลุงตู่กระหึ่มใน TikTok และสื่อโซเชียลแกนนำกลุ่มอนุรักษ์วงเล็บเสื้อเหลืองกปปส.วิเคราะห์ว่าคนไม่พอใจนายกเศรษฐาจึงโหยหาลุงตู่ แหล่งข่าวเปิดเผยว่ามีการพูดคุยกันในร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวเลียบทางด่วนรามอินทราพอสรุปได้ว่าเดือนสิงหาคมนี้ทนายนกเขาและจตุพรพรหมพันธ์จะขยับออกจากสตูดิโอสู่ท้องถนน